สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ตุนแดงครับ วันนี้ก็มาคนเดียวครับที่มันไม่ได้มาครับที่มันไม่ว่าง ก็เลย ไม่รู้ทำอะไรอยู่บ้านครับเย็นมากครับเดี๋ยวตามไปดูกันครับว่ามีตัวไม้ซึ่งวันนี้เรืออ้วนมาครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ เดี๋ยวสักพักครับน้ำลงเดี๋ยวเราจะไปตีเหยื่อปลอมมันครับตีข้างล่างครับซึ่งข้างล่างนี้ก็เรียกว่าไม้เอาน้ำครับผมโอเค เดี๋ยวตามไปดูกันครับว่าจะมีตัวไหม โอเคครับเรามาลอง ดวน ใช้เบ็ดโสกพวกเองครับ โอ้ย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 เก่งอยู่ มาแล้วตัวเล็ก ยำนัด เสกลาพีครับ ไป ปลาก็ไม่มีเลย ยำแล้ว ไม้เด็ดผม ไม้ระเบิดเสร็จแล้ว โอ้ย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 มาเลยมาเลยมาเลย อุ้ย ลุดครับเอ้ย โอ้ตัวเลย นายเป็นเซกลาลายนะครับ อุ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ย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  เดี๋ยวว่ากินเงียบครับ ไม่เงียบครับวันนี้ นี่ สองตัวครับเซกลาลาย ใส่ ตลาดนัดเลยครับ ดูแล้วดูแล้ว ชุบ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  นี่ มาตีตัวผม ไม่ค่อยรั่วเลยครับท่านผู้ชม ต้องมาแล่ตอนหัวน้ำลงละ ต้องมาแล่หัวน้ำลงแล้วครับน่าวะ กินน้ำลงละ ตอนนี้น้ำขึ้นเต็มเลยกันเนี่ย อุ้ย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  หลุดไปตัวครับ ขึ้นมากินกลางน้ำเลย โอ้ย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  มาแล้วหนึ่งตัว กินตามบนเลยตัวนี้ มาแล้วครับ ปลากระมงครับแก้มบาง หรือว่าไอเปียครับนี่ครับ ยอด โดนแล้วอุ้ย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  พายแรงมากครับปลานี้ โดนแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ยเกือบเอากล้องไม่ทันครับ เกือบเอากล้องไม่ทันครับผม โอ้ย นี่ครับ โอ้ย แก้มบางครับสองตัว นี่เลย นี่ ยังมีตัวอยู่ครับยังมีลุ้นอยู่ แก้มบางครับหรือว่าไอเปียนั่นเองครับ นี่ครับ ลูกแก้มบางครับ <laughs> ยังมีตัวเลยครับตามไปชมครับ เอาไว้แล้วครับ เอาไว้อันนี้ลูกปลาเซ็กลาครับ ของสองไอ้ลาวครับ โอ้ย มาแล้วหลาวครับมาแล้วหลาว กับกระมงเกมบางครับ แล้วก็เสกล่าลายครับผม นี่เลย นี่ครับ ลูกแก้มบางครับ หรือว่าไอเปียที่เขาเรียกกันนั่นเองครับนี่เลย ตัวอะไรครับตัวนี้ มายังมีหลุนเลย อุ้ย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 กะกองครับตัวนี้ น่าจะเป็นแก้มบางครับ อุ้ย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  มาอีกแล้ว นี่ อุ้ย ไอเปียไอเปีย ไอเปียมาแล้วลาวครับ พุ่งข้าวเลยนะวะ ผ่านผ่านผ่านมานี่ นี่ตาลงไมโครจิกมันเลยครับ ติดอยู่แล้วนี่ว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยว่าใส่ลูกกว่าไม่ถึงปืนครับ ติดอยู่แล้ว เสกล่าลาย นั่นนะมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว พอเล้งบอกว่าศูนย์ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย พวงสองครับ พวงสองครับเห็นมาลางๆเลย โอ้ย โอ้ย มาแล้วครับโอ้ย นี่ครับ ใส่สวยๆครับฝ่ามือครับ กระมงแก้มบางครับกระมงแก้มบาง นี่เลยครับ สุดยอดครับไม้นี้เอาเรื่องอะไร เต้ย ตีเนี่ยปอมมาที่ไปตีเนี่ยปอมมาตอนนี้ไม่ได้ไปเลย ไปหาปลาเก๋าแต่ปลานุ้ยตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาไปแล้วครับเอาไปแล้ว อุ้ย เอาอุ้ยกดครับกด อุ้ยกดครับกดกดกดอุ้ย พวงสองแห่ลาวครับอุ้ย อุ้ย พวงสองแห่ลาวครับโอ้ย ไอปีไอปี ไอปีอีกแล้ว มาที่พวงสองเลยครับย่ำย่ำวันนี้ นี่ ที่มานเด้อที่มาน เล่ที่มานเล่ ใส่สวยๆเลยครับ ถ้าไม่โคนี่รอวีดนะครับ เออมันมาเลยมันมาเลย ข้าวฟุ้งเลยนะวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาครับ ตัวนี้น่าจะไม่ใช่ครับ น่าจะเป็นเซกล่าลาย นี่ครับ เราไม่ผิดจริงๆเลยเดี๋ยวเราจะไป ตีเหยื่อปลอมมันครับ แถวข้างหน้าเลย โอเคครับเดี๋ยวตามไปดูกันครับ ไม่เนียนนะว่าไม่กินเลย ครับ <coughs> โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงไม้เลยครับ ตรงนี้ก็จะเรียกว่า อ่าวน้ำครับ ขอไปด้วยครับตรงนี้ก็จะเรียกว่าอ่าวน้ำครับผม จะเป็นแนวหินยาวเลย เนี่ยประมาณนี้เลย ไม้สวยมากครับน้ำมีตัว เอา ติดหลังคาเอา เกา ตัวโล2 โล หมายเห็นนาย ไม่เห็นนานๆไหนดิ อย่าลืมปิดเบรกไอ้มดนะครับ ไม่นั้นพาลงรู เต็มคาราเบลครับ โอ้โหเว้ย 15เลยครับท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ย ปลาดอบ ตีมาครึ่งวันเลย โอ้โห นี่ครับตีมาครึ่งวันเลยครับ พ้นนานได้ครับ โอ้โหปลาดอบ ตอนนี้ไปก่อนครับไม่เอา ปลาเก๋าอยากมาครับเดี๋ยวเราไปเล่กันเททุนเหมือนเดิมวะเพื่อว่ามองแกบางเข้ามาละ ไม้ต่อไม้เลยครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นชัดไหมนะครับ นี่ครับข้างล่าง ยังมีตัวอยู่ ยังไม่กินเบ็ดเลยครับ ครับนี่ เห็นชัดเลยครับครับนี่ <laughs> นี่ น่าจะเป็นเซกลาครับ ไม่ว่าเซกลาพี่ว่าเซกลาลายครับ มาครับทุกคน เรามาสรุปผลกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่ที่ตาเรือไปตีเรียบร้อยแล้วครับ มาครับวันนี้เราออก ประมาณ8 โมงเช้าครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมง เราไป ถึงวันครับวันนี้ ไปไม่นานครับ นี่เลยครับพุนนา นี่ ถือว่าถึงวันใช้ได้อยู่ครับ นี่ครับ ไอ้เปียกกระมงแก้มบางครับ ฟูงหนึ่งเลย นี่เลยครับ นี่เดี๋ยวผมจะเอาออกมาตั้งไว้ให้เลยชัดๆแป๊บนึงนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่คือกระมงแก้มบางครับ ที่เราตกได้วันนี้ คือไอเปียนั่นเองครับ10 ตัว 11 ตัวประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ในนี้ก็จะเป็นลูกปลาเซ็กลาเพเลยครับ เดี๋ยวออกมาให้เลยครับ วันนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับปลาข้าวให้แป๊บนึงครับตอนน้ำขึ้น น้ำลงเมื่อกี้นี่ไม่กินเลยครับ นี่เลย ครับปลารวมครับวันนี้ นี่จะเป็นเซ็กลาลายครับ นี่เลย ไซส์ละหนัดเลยครับ เซ็กลาลายนี้ โอเค วันนี้ที่มันก็ไม่มาด้วย สวยเลย โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปไหมครับเดี๋ยวคลิปไหมเราจะไปที่ไหนก็รอติดตามได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมมีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปไหมครับสวัสดีครับ